ไอ้บอสคนซื้อผลที่เขาเอาใหม่นั่นเขาบอกสตอรี่คอย
เขาเลื่อนผ่าน
บูมีนเขามาเบิ่งอีหลีดิ เขามาคุมเลยแท้
ไผสิไปมักคนเตี้ยสันๆคือมึง
อุ้ยบอกแล้วหิวเลยกินยังเขาสูงวะหิวของแซ่บๆ
นั่นบักพริกอยู่ในครัวนั่น
อุ้ยไอ้นั่นมันแซ่บคอยแบบหมายถึงแบบพอขนมหวานนั่น
ไผสิมาขายให้มึงคำปานนี้
ไปปลุกกี่รวยปะ
ปลุกให้ถึกดาวบ่มึงจำบ่ได้บ่เทื่อที่แล้วเราไปซื้อลูกชิ้นกว่ามึงสิได้กิน
บักหาม
โอ้ยเจ้าทางยังดูแลเขาเจ้าทางดีขอยุ่งหัวเจ้าอีหลีแหละ
ว้ายบักนี่แม่ไม่ต้องผู้ใดเย็นนี่สิไปบอกผู้ใหญ่บ้านเด้
แต่เขาหิว
โอ้ยหิวก็อดเอาผู้หญิงเขามักผู้ชายหุ่นดี
มาออเดอร์กูเสียหุ่นแบบนี้พ่อแม่เลี้ยงมาจนไงเขาวิ่งเขามักเขามักแบบใดก็มักหรอก
โอ้ยจะเป็นมึงนี่เถียงกินข้างนอก
สิพาไปหรือว่าพาไป
บ่
เขาบอกเขาไปเขาสิเราหาสปาอะไรรวยว่าเจ้าแอบมักเพิ่น
พาไปก็ได้
ไปจังไรล่ะ
ซื้อลูกอมให้กูหน่อย
เจ้านี่พิธีได้เอาอีนี่เนาะ
ไปขอไปซื้อ
อยากกินแต่ว่าจบ จ้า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  จ้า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  อ่ะรวมเจ้า อืม อืม
ไก่อิ่มแล้วบ่
ฉันอยากไปหยัง
นี่ไง ลูกอมผสมน้ำผึ้ง กินแล้วเสียงนุ่ม
โฆษณาบ่
บ่ ไผสิมาโฆษณาช่องเรา เบิ่งจากหน้าตามึงเลย อิ่มแล้วบ่
สิเบิดแล้ว
ฟ้าวกินสิได้กลับ
ครับ กลับทางเก่านี่บ่
ก็ทางเก่าตั่วสิกลับทางใด
นอนนี่ได้บ่มือจังเมื่อ
สินอนจั่งใดเอ้า หมอนกับผ้าห่มมึงก็บ่ได้เอามา ไผบอกมึงหิวดึก ไปกลับ
ข่อยบอกแล้วให้นอนเซเว่นเซเว่น
สินอนเฮ็ดหยังล่ะเซเว่น
โอ้ย
เดี๋ยวก็ฮอดเรือนแล้ว
มันเป็นตาย้าน
เป็นตาย้านหม้องใดเอ้าเว้าเบามาเร็ว ได้ยินอิหยังล่ะ
ไอ้บอสไอ้นี่
ได้ยินอิหยังล่ะ
ไอ้บอส นี่
ได้ยินอิหยังล่ะ
มันแกน่ามาจากไหน สงสัยขอเพิ่งแบบไอ้บอส
กูว่ามันก็บ่มีอิหยังเดะ
เป็นไงบอส ไอ้บอสผู้ชายจะบอกตามมาจากเซเว่น
บ่แม่น สาวใดสิคนขาหลายปานนี้
โอ้ยเสียงคอยป้านี่ไปฟังดีกว่าไปวิธีหลอกหลอนนั่น
เอานี่ลูกอมน้ำผึ้ง กินแล้วสิได้เสียงนุ่ม อย่าว่าซั้นว่าซี้ เรารู้จักกันอยู่บ่ บ่ฮู้จักแล้วมาวุ่นวายเฮ็ดหยัง ย่างมาระวังหมาสวกก็พอแรงแล้ว ยังมาต้องระวังผีอีก
ยังก็เว้นคือว่ามาหลอกมีปัญญาหลอกตะกอนคืนเหรอฟิลมันได้บรรยากาศมันร้อน ถ้าเกิดถือคนที่เขาหยานแล้วเขาซอกมามีปัญญาพาเขาไปโรงพยาบาลอยู่บ่ เขามีปัญญาก็อย่าไปหลอกเขานะ เสียเวลาเงินน่ะก็มีสวัสดิการก็บ่ได้
ถ้ามึงมีหยังเฮ็ดมึงก็ไปหาสวดมนต์บำเพ็ญกุศล หาหม้องดีๆเกิด ว่าแต่มึงมากับไผ
ท่องวะนี่ท่องบ่
เดี๋ยวก่อนกูทันได้คำตอบอยู่แล้วมึงมากับไผ
พู้น มากับผัว แยกกันไปหลอก
สิบอกหยังเด้อ เวลามีผัว ก็เลือกคบคนดีๆแหน่ บ่แม่นสิพากันไปเฮ็ดแต่แนวบ่ดี เป็นโตของเจ้าของแหน่เต้ ขนาดมึงท้องมันยังบ่ให้มึงพักผ่อน
กูก็บอกว่าขี้โพกู
โอ้สิขี้โพกอิหยังกูบ่ย้านดอก หนีไปหาหลอกทางอื่นพู้นไป หลอกอีกมึงไปอีก โอ้ยโอ้ย
พูดใหม่พูดใหม่พูดใหม่
อุ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โยนไปอีกบ่เดี๋ยวมึงเจอน้องกูไป
ไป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  ไปไป มึงไปบอกไปแม่ไปแม่ นี่ มันไปแล้ว ส่วนนี้ก็ไหลแล้ว
มึงเหี่ยวไหล กูนี่ ฟูแล้ว
อะไรเนี่ย